เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme Narzo เอ็น หกสิบห้า ที่ต่างประเทศมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ มีระบบกันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลในราคาราวๆ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ realme Narzo เอ็น หกสิบห้า หลุดออกมาบางส่วนแล้วแหละว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเนี่ยใกล้จะเปิดตัวในประเทศอินเดียเป็นที่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตจาก MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งลักษณะดีไซน์เนี่ยเฟรมสันแบนนะครับโมดูลกล้องแบบวงกลม ที่จะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ให้ความละเอียด เอช ดี Plus และมีค่า refresh rate สูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีความสว่างที่ดันไปได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิตด้วย ในชุดของกล้องหลังนะครับของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง ที่ให้มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และมี เอ ไอ Lens นะครับ มี แอล อี ดี มีความละเอียดของกล้องบางส่วนในส่วนของกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้ realme Narzo เอ็น หกสิบห้า มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้าง แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิล มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจและตอบโจทย์ต่อการใช้งานในส่วนเบื้องต้นนะครับ ราคากันมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายอยู่ สอง สี ได้แก่สี Amber Gold คือออกทองทองหน่อยแล้วก็ Deep Green นะครับ ออกสีเขียว วางจำหน่ายในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่อินเดียเป็นที่แรก ในรุ่นเริ่มต้นคือ แรม สี่ กิก โดยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดีย หรือประมาณ ห้าพัน บาทของไทย ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นนะครับที่มีราคาที่น่าสนใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามือถือรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยกันบ้างนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย